ไหนๆก็ฝึกทำสมาธิสติแล้ว ทำให้ตรงจริต ของตนหรือตรงสัจธรรมสูงสุดดีละ สมาธิหลักๆมี3ทาง 1. ทำให้ 2. ทำเอา 3. ทำว่าง หลายคนจะเริ่มฝึกดูลมหายใจ สู่การเข้าฌานมีฌาน1 2 3 4 สู่จิตที่นิ่งดำดิ่งฌานเอกัคคตารมณ์คือเบาสบายคลายคิ้วขมวด สุขสงบนิ่งวางว่างและวิง หลังจากได้ฌานเอกัคคตารมณ์นี้ไปแล้ว มีหลายเส้นทางให้ไปต่อ 1. ทำสมาธิแบบทำเอา จิตหดจดจ่อคิ้วขมวดกดข่มลงตบะ เพื่อให้จิตเข้มข้นมุ่งเอาไว้เสกสาบส่ง กำหนดแปลว่ากดไว้ ฌานญาณฤทธิ์นี้เป็นแนวทางฤาษีหมอผีเทพพรหมโยคีโยคะทางนี้ฤทธิ์ดี แต่จะไม่อาจบรรลุธรรมได้ เขาจะวนเล่นในวิถีของ31ภพภูมิต่อไป สมาธิที่เกิดจากฌานเอกัคคตารมณ์หากไปต่อจะเป็นสมาธิที่เกินความเป็นคนปกติไป เพื่อจะเน้นเอาฤทธิ์ที่เอาไว้เสกสาบส่งนั่นเอง ฤทธิ์แห่งการทำเอานี้ หยุดทำก็เสื่อมพลัน จึงต้องทรงฌาน ญาณนี้ไปตลอดแม้ตายลงก็ต้องทรงจิต จึงไม่อิสระหลุดพ้นใน31ภพนี้ไม่ได้ เมื่อได้ฌานเอกัคคตารมณ์แล้วหากไปต่อในสายตบะฤทธิ์แบบฤาษี ก็จะไปทางสายยากอีกทาง สู่ทาง อรหันหินยานจะสู่วิปัสสนาการขบคิดอย่างแยบคายเพื่อค้นหาต้นเหตุแห่งทุกข์เพื่อแจ้งสุขให้ได้ คือแจ้งการเข้าถึงอริยสัจสี่สู่การพ้นโลกพ้น31ภพคือสายอรหันหินยานนี้จะเน้นบรรลุไปได้คนเดียว หรือเมื่อถึงฌานเอกคตารมณ์แล้วไม่อยากพ้นบรรลุธรรมไปคนเดียว ก็จะมุ่งสร้างบารมีโปรดต่อ จะไปสู่ทาง วิถี มหายานโพธิสัตว์ จะเคลื่อนการแจ้งอริยสัจสี่แล้วไปต่อ สู่การเข้าถึงต้นธาตุต้นธรรม ต้นตอแห่งธรรมสู่จิตหนึ่ง โพธิสัตว์จะมีมหาบารมีมากที่สามารถนำพาเหล่าเวไนยให้บรรลุไปได้หลายร้อยคน 1,000 คนเลยทีเดียว 2. สมาธิแห่งการทำว่าง ปรุงว่าง ว่างแห่งนิพพานคือมีทั้งหมดในความว่างนั้น ดัง แสงสีขาวที่มีทั้งหมด สีทั้งหมดอยู่ในนั้น ว่างแห่งนิพพานคือ การเข้าใจในทุกอารมณ์ เข้าใจทั้งทางโลกธรรมโลกี รู้ทั้งมหาจักรวาล แล้ววางลงไม่ยึดไม่ติด อิสระดั่งน้ำกลิ้งบนใบบอน ไม่ใช่การอยากกำจัดปฏิเสธอารมณ์ใดๆ การบรรลุธรรมได้พื้นฐานง่ายๆคือเริ่มจากบุญทานบารมี ตามด้วยศีลสมาธิปัญญา สู่ญาณปัญญา การปรุงว่างอยู่ในขั้นตอนสมาธิฝึกว่าง เพื่อตัดคิดสู่รู้สึกนั่นคือการภาวนา จุดประสงค์เป้าหมายฝึกความว่างเพื่อได้ญาณปัญญาญาณพาหลุดพ้น ไม่ใช่การฝึกความว่างเพื่อได้ความว่างแบบไม่มีอะไรเลยดัง สมาธิแห่งการปรุงว่างแบบปุถุชนนั้น วันๆจะตัดคิดแบบซื่อๆ มีอะไรเข้ามาในจิตก็โยนทุกสิ่งลงความว่างเสียสิ้น ไม่คิดไม่พิจารณาไม่เรียนรู้ ว่างแบบปุถุชน คือว่างแบบไม่มีอะไรกับอะไรเลย คือว่างแบบเฉยเมยโยนทิ้งไม่ต้องรับผิดชอบสิ่งใด ไม่คิดจะเรียนรู้หาต้นตอของอริยสัจสี่ใดๆ มันง่ายเพียงแค่ว่างแบบโหวงเหวงหลงเหลง เพราะลึกๆเขาเบื่อโลกเซ็งโลกอยากหนีโลกขยาดไม่อยากเกิด จึงไม่อยากปรุงแต่งภพใดๆ เพื่อให้เป็นสัญญาปัจจัยเพื่อลงมาเกิดอีกแล้ว แต่เขาหารู้ไม่ สุขปัจจุบันอนาคตจึงสุข เมื่อฉันเบื่อโลกอยากหนีโลกอยากว่างจากโลก จึงไม่อาจว่างได้ ตายลงก็คือเบื่อและเซ็งโลกเหมือนเดิม จึงไม่ใช่ทางพ้นโลกได้จริง เพราะเขาได้กำหนดจิตเศษ เบื่อจิตว่างที่ไร้แก่นสารณจิตปัจจุบันเพื่อกำหนดอนาคตเขาข้างหน้าไปเสียแล้ว และตีความความว่างที่ไม่มีอะไรเลยไม่เอาอะไรเลยไม่เอาบุญบาปไม่เอาฤทธิ์หากมีความคิดหรือปัญญาเข้ามาก็คิดว่านั่นเป็นการปรุงแต่งจิต จึงโยนทุกสิ่งลงความว่าง ตายไป จึงมักเป็นพรหมลูกฟัก ผู้จับจ้องในความว่าง ดัง อาจารย์ของพุทธองค์เคยสอนศิษย์ 3,000 คนสู่ความว่าง จึงเกิดเป็นพรหมลูกฟัก พุทธองค์ส่งญาณปัญญาไปช่วยเขาก็คิดว่านั่นเป็นการปรุงแต่งของจิต จึงโยนญาณปัญญาของพระพุทธองค์ลงความว่างเสียสิ้น อาจารย์คนสอนผิด กรรมตีกลับ ต้องรอให้ลูกศิษย์ 3,000 คนบรรลุธรรมไปหมดซะก่อน ตนจึงจะบรรลุไปเป็นคนสุดท้ายได้ ดังนั้นเรารู้ไม่จริงสอนผิดผิดมั่วๆไม่ได้เลย 3. สมาธิแห่งการทำให้ เราเพียรปฏิบัติมาหลายพันหมื่นชาติเพื่อสิ่งใดกัน เรามุ่งเป้าหมายบรรลุธรรมจริงๆ หากมีทางง่ายๆทางลัดสั้นตรงเธอจะเอาไหม เพียงตั้งใจตั้งมั่นสั่นสะเทือนจากภายในจริงๆร้องขอและเอ่ยปากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self ที่บรรลุแล้ว จึงจะมาแทรกกรรมย่นย่อภพชาติแห่งการปฏิบัติได้ ไม่อย่างนั้น Higher Self พระพุทธเจ้าก็อดไหนๆก็ไม่อาจแทรกแซงกรรมเราไม่ได้ ใครตั้งใจก็เอ่ยตามได้เลยตามนี้ ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุล ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขอรู้สัจธรรมสูงสุด นิพพานสูงสุดจริงๆไม่ขอแวะดอกไม้ริมทาง หากฤทธิ์ที่ไม่ใช่ฤทธิ์ธรรมชาติเข้ามาแล้วทำให้หลง เรากล้าที่จะเอ่ยปากตัด ข้าพเจ้าขอไม่เอาฤทธิ์นั้นเสียจะดีกว่าไหม หากเราตั้งจิตตั้งสัจจะอธิษฐานมุ่งเน้นสู่เป้าหมายใด วิถีจิตหลายหมื่นภพชาติจะไปสู่เส้นทางนั้น งั้นเราลองมาย้อนในทุกเส้นทางที่เราเคยผ่านการปฏิบัติมากัน เพียรบารมี ปฏิบัติบำเพ็ญมากมาย ทำแบบดุ่มๆ หัวชนฝา ไร้ปัญญานำพา ใครว่าอะไรดีก็ไปทางนั้น เพียรขยันทำทำทำ แบบไม่ลืมหูลืมตา ต้องใช้เวลาเพื่อการบรรลุถึง 80 แสนอสงไขยกันเลยทีเดียว ศรัทธาบารมี จะบรรลุได้ต้องปฏิบัติบำเพ็ญถึง 60 แสนอสงไขย คือ ศรัทธาในศาสนาครูบาอาจารย์ ศรัทธาในสิ่งภายนอก ศรัทธาในศีลสมาธิ ความรู้ ศรัทธาที่มากไปก็จะสู่เน้น ทางการเรียนรู้ ยึดศีลทานบารมี ยึดอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ จนวันใดเขาได้คลายการยึดนั้นลง เขาจึงได้ไปต่อ ปัญญาบารมี ใช้เวลาการบรรลุเพียง 20 แสนอสงไขย เน้นความรู้จากตำรา อาจารย์ หรือใช้ปัญญาจากภายใน เป็นความคิดอย่างแยบคายวิปัสสนา วันใดคลายปัญญาความรู้ได้ เขาจึงได้ไปต่อสู่ Higher Self ญาณปัญญามิติที่5 ปัญญาอันสูงสุด หรือพุทธในทางเซน หลุดพ้นตื่นรู้อย่างฉับพลัน เข้าถึงการเป็นพระพุทธะ I am God บรรลุจากการปลุกตื่นครูภายในบรรลุได้เลยณจิตปัจจุบัน เส้นทางนี้คือเส้นทางสมาธิแห่งการให้ สมาธิแห่งการทำให้ ก่อนเราจะให้ เราต้องรู้สึกมีและเต็มก่อน เป็นพลานุภาพแห่งพระพุทธพระเจ้าให้ได้เสียก่อน เมื่อเรารู้สึกเป็นคนธรรมดา คนให้ บารมีก็แค่บุญจึงมีวันหมด รู้สึกเป็นพระพุทธ พระเจ้าเป็นผู้ให้ พลังแสงบารมีจะเป็นระดับกุศล ก็จะไม่มีวันหมด คือเมื่อเราลงใจเปลี่ยนมุมมองชีวิต มิติแห่งความเชื่อใหม่จะแทรกเข้ามา เปลี่ยนวิถีมิติชะตาใหม่ของเราได้เลย เช่น เปลี่ยนมิติคน 3D เรื่องคนขี้เหล้า เป็นตับแข็งจวนเจียนจะตาย และเขาได้ตายอย่างนี้มาหลายสิบชาติแล้ว แต่ชาตินี้เขาตายไม่ได้ เพราะเกิดจิตรักลูกเมียจึงตั้งสัจจะอธิษฐานเลิกเหล้า เขาต้องผ่านบารมี30ทัศแห่งการย่นย่อภพชาติเปลี่ยนมิติให้ได้คือเพียรบารมี ขันติความอดทนกับการ ลงแดงจนเขาผ่านได้ เมื่อเขายกจิตได้ผู้คนเคยด่าก็จะเปลี่ยนจิตคนที่เคยด่ามาชม เปลี่ยนสถานที่เหตุการณ์อาชีพชะตาใหม่ไปเลย เปลี่ยนมิติ 4D เปลี่ยนคนธรรมดาเป็นคนบุญเป็นจิตนางฟ้าเทวดา จากคนกินเนื้อสัตว์เมื่อเข้าใจธรรมจึงอยากเปลี่ยนมากินเจมังสวิรัติเมื่อเขาตั้งสัจจะอธิษฐานออกไป การกระโดดเปลี่ยนมิติควอนตัมก็จะเริ่มขึ้น เขาต้องผ่านบารมี30ทัศแห่งการเพียรขันติมีคนด่าติฉินโง่จังของดีๆไม่รู้จักกิน เมื่อผ่านได้ผู้คนเพื่อนชาบูก็จะค่อยๆหายไป คัดเลือกคลื่นศีลเสมอกันเข้ามาให้แทน เปลี่ยนมิติ 5D จากปุถุชนคนธรรมดาลงใจฉันเป็นพุทธะตอกย้ำทุกลมหายใจพุทโธพุทโธพุทธะพุทธะ ฉันนี่ล่ะคือพุทธะทุกลมหายใจ ข้าพระพุทธเจ้าข้านี่ล่ะคือพุทธะ จดจ่อย้ำเสกลงจิตใต้สำนึกที่มีกำลังของพระเจ้าถึง 97% ได้เมื่อไหร่ มิติการเป็นก็จะเสกเส้นทางการตื่นรู้แท้นี่ล่ะคือหัวใจเนื้อแท้ของคำว่าตื่นรู้ ความเป็น I am God ของจริงไม่ใช่แค่ตื่นรู้แค่สุขธรรมดาตื่นรู้ธรรม ตื่นรู้แจ้งแต่นี่คือตื่นรู้อันสูงสุด ฉันนี่แหละคือลงใจเป็นพระพุทธ พระเจ้าพระนิพพานนับจิตปัจจุบันจริงๆ เมื่อตื่นรู้เป็นพุทธะ ฉันนี่แหละคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เองหลังจากนั้นทำอย่างไร 1. จุดชี้ลงตรงหน้าเธอนี่แหละคือพระพุทธะ เธอคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอง แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธะทำอะไรล่ะ เมื่อรู้สึกเป็นพ่อแม่ครูพ่อครัวก็จะทำสิ่งนั้นออกมาเป็นอัตโนมัติจิตเดิมแท้ไปเลย การเป็นพระเจ้าพระพุทธะก็เช่นกัน ก็คิดดีพูดดีทำดี นำพาคนดีให้ตื่นรู้ตามตน คือการเคลื่อนกรุณา การกระทำออกไปดังแผ่แสงในสมาธิ แผ่ความปรารถนาดี แผ่บุญ โปรดช่วยสรรพสัตว์ ปลุกตื่นทั้งคนและไม่ใช่คนได้เลย คือ เราจะมองดั่งพระเจ้า มองจนทะลุถึงต้นธาตุต้นธรรมของทุกสรรพชีวิต จิตวิญญาณไปเลย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายมืดมาร สัมภเวสีเปรตภูมิ อสุรกาย ของดำคุณไสย เทวดา จิตต่างดาวมิสติสี่ใดๆ ลึกลงไป เขาคือจิตพระเจ้าทั้งมวล ก็ไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าพระนิพพานไม่ดำรงบ้างล่ะ ก็มันไม่มีนะสิ เราจึงสามารถแผ่แสงสกิดโปรดปลุกตื่นเขาได้เช่นกัน แล้วเหล่าภพภูมิผีทั้งหลายเอ๋ย เธอไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวร ตื่นเถิด เลิกเล่นละครแห่งความทุกข์ยาก เป็นเชื้อโรค เลิกเป็นเพศภัย เลิกเป็นสิ่งที่เธอไม่ได้เป็นได้แล้ว กลับบ้านกัน เมื่อเข้าถึงหัวใจแห่งการเป็น I am God ก็เคลื่อนการกระทำเมตตาคือสงสารหมาข้างถนน กรุณาคือการกระทำเอาข้าวให้หมากินคือการเคลื่อนแสง I am light และเป็นแสงแห่งรักด้วย I am love เมื่อกระทำเช่นนี้จนชินลงจิตใต้สำนึกวิถีการตรัสรู้น้อยๆจะมาเอง และตรงสัจธรรมอันสูงสุดทันทีนั้นเรียกว่า I know สรุป ไหนๆเราก็ฝึกสมาธิจนมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมตลอดเวลาอยู่แล้ว เพียงเปลี่ยนจากการทำเอาทำว่างเป็น ทำให้ และเป็นสมาธิแห่งการโปรด ระดับจิตพุทธะ จิตระดับพระเจ้าเป็นผู้ให้ เป็นผู้โปรดไปเลย จะตรงต่อสัจธรรมอันสูงสุด รู้สึกเป็นเลยณจิตปัจจุบัน อนาคตไหนๆ ก็ได้แล้วได้เลย จึงเป็นพุทธะ พระเจ้า เป็นนิพพานตอนนี้เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องทะยานหานิพพานในอนาคตการไกลๆอีกเลย โดยนพอัศวะ วันที่ 28 กันยายน 2024